ก็เอาไปทางไหนอะ
ทางนู้น
อ๋อมันจะเอาทางนู้นได้
ใช่ พี่ดูดิใบไม้ร่วงจนเหลือแต่กิ่ง
เฮ้ยกินได้หมดนะ
ดูดิเหลือแต่กิ่งจริงอะเนี่ย
แม่ทำไมหนูรู้สึกว่าหนูกินน้ำเยอะที่สุดเลย
กิ่ง ดีแล้วอากาศมันมันมันจะแห้งๆร้อนๆหน่อย
มีปลาข้างล่างด้วยมันกัดไหม
ไหน
ลองลองลงไปดิ
หุย ตัวโตเชียวปลา
ลองลงไปดิจะรู้ว่ากัดหรือไม่กัด
มันน่าจะไม่กัดเพราะมันปลาอะไรไม่รู้
ลองอะไรลงไปดิ
เพราะว่าปลาอะไรไม่รู้
นี่ มีกิ่งไม้ไหมนี่ไง ถ้ามันกัดแสดงว่ามันกัด
อ้าว <laughs> ถ้ามันกัดแสดงว่ามันกัด หุยโฟกัสมันหิว ก็ต้องไปต้องไปซื้อขนมร้านนู้นมาให้เขาแล้วล่ะ
งั้นถ้าเราลงไปนี่ก็เรียบร้อยเหมือนกัน
เอาไปยืนนู้นไปเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปภาพนิ่งให้เออ
มันก็นึกว่าอาหารไง
ไปเดินไปตรงนู้นหน่อยตรงตรงคางโค้งนะคะ
แม่อันนี้มันเป็นธรรมชาติเราสามารถเดินลงไปได้
ค่ะมันเป็นกิ่งไม้
มันไม่มันเป็นกิ่งไม้เหมือนกันแต่มันไม่ได้เป็นแค่
เหมือนกิ่งไม้ที่ร่วงจากต้นไม้อะค่ะ
ขยะ
นี่พอละ
<laughs> โอเคแล้วก็ยืนตรงนี้นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสามร้อยหกสิบองศา <laughs> โอ้สงบเงียบมากเลย
ใครพูดก่อนแพ้ เราเจอคนแพ้แล้วค่ะเอาใหม่หนึ่งสองสามเริ่ม
มา
แพ้แล้ว ใครพูดก่อนแพ้หนึ่งสองสามเริ่ม
ไม่มันอันเนี้ยยอมเลย
แพ้ตั้งแต่เริ่มแล้ว
เอาใหม่หนึ่งสองสามเริ่ม
กิ่งไม้
แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม
ใช่
หนึ่งสองสามเริ่ม